กราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับผมทวัฒน์ที่อยู่ในช่อง Channel Studio นี่นะครับ B Studio นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพื้นฐานกันอีกเช่นเคยต่อด้วยภาคต่อเมื่อคราวที่แล้ว พื้นฐานวันนี้ผมจะสอนในเรื่องของการเจาะพื้นหลังแล้วก็ การ Save ไฟล์ที่เป็นนามสกุลพื้นหลังที่เป็นนามสกุล .png นะครับ รอบที่แล้วเป็น .jpg เนาะ JPEG รอบนี้ผมจะมาดูข้อแตกต่างระหว่างการทำ JPEG กับ PNG กัน วันนี้ผมจะมาสอนของ PNG เช่นเคยนะครับก็คือสโลแกนก็คือเราจะ เน้นปฏิบัติอย่างเดียวนะ แต่เราไม่เน้นทฤษฎีสำหรับคลิปพวกนี้ที่ผมทำทุกๆคลิป ข้อแตกต่างยกตัวอย่างเราต้องหา วัตถุดิบหรือรูปภาพขึ้นมาก่อน รูปภาพนี้เป็นรูปภาพ .jpeg ผมจะเจาะพื้นหลัง พื้นหลังก็คือพื้นหลังสีขาว ก็คือพื้นหลังตรงนี้ ผมจะทำการเจาะ แล้วพอผมเจาะแล้วรูปนี้ก็จะกลายเป็นนามสกุล .png ขึ้นมา แต่เมื่อไหร่ที่เป็นนามสกุล .jpeg ขึ้นมา ถึงเราจะเจาะแล้วก็ตาม มันจะปูเป็นสีขาวให้อัตโนมัติ เดี๋ยวอย่างเช่นมันใช้กับงานประเภทไหนบ้าง ที่ผมสอนก็คือว่ามันต้องใช้กับ ทุกๆคลิปในเวิร์กช็อป ที่ผมจะสอนทุกๆคลิป ผมก็ส่วนมากก็จะเน้นพวกนี้เป็นหลัก ยกตัวอย่างเช่น งานประเภทที่ออกแบบโลโก้ หรือว่าเราเอาโลโก้ของคนอื่นมาใช้บางครั้งเราไม่จำเป็นต้อง ตัดมัน ทั้งหมด เราเพียงแค่เจาะมันภายในครั้งเดียวมันก็จะสามารถทำได้ ครับมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวรูปที่เราจะมาเวิร์กช็อปพื้นฐานในครั้งนี้ก็คือเป็นรูปกบเนี่ยครับก็คือพื้นหลังสีขาว แต่ผมจะเจาะให้เป็นพื้นหลังโปร่ง วิธีการทำก็ อันดับแรกก็คือเราก็ไปลากรูปนั้นมาลงในที่ถาดไฟล์งานของเราใน Photoshop หรือใครก็จะไปหรือใครก็สามารถที่จะไป Open เปิดขึ้นมาก็ได้ แต่สำหรับวิธีลัดก็คือลากเข้ามาเลยครับ วิธีการต่อไปก็คือขยายรูปภาพนี้ขึ้นมาก่อนดูก่อน Ctrl O แล้วก็ Scroll Mouse ดู มันก็จะเป็นการซูมขึ้นมา เพื่อที่เห็นได้ชัดๆวิธีการเจาะวันนี้ผมจะสอนเครื่องมือในการเจาะ เครื่องมือแรกที่ผมจะสอนในการเจาะก็คือ เครื่องมือยางลบนั่นเอง เป็นเครื่องมือที่ถือว่าเจาะง่ายที่สุดแล้วก็ รวดเร็วที่สุด ที่ทำมา หรือว่าใครจะใช้เครื่องมือตัวนี้ก็ได้ เจาะได้เหมือนกัน เจาะแบบอิสระ เจาะแบบเหลี่ยม เจาะแบบแม่เหล็กก็คือดึงดูดตามเส้นสีดำ แม่เหล็กจะเกาะตามเส้นสีดำนี้ แต่จะงานออกมาจะไม่ค่อยเนียนแต่จะไวเหมือนกัน วันนี้ผมจะสอนยางลบดีกว่าสอนยางลบ ยางลบก็คือยางลบวิเศษ Magic คลิกไปที่ยางลบนะครับ แล้วก็ คลิกค้างไว้ที่ยางลบ แล้วก็ไปที่ยางลบตรงนี้ครับ ที่เป็นรูปแบบ มาจิกมหัศจรรย์นี่ครับ คลิกเข้าไปหลังจากนั้นนำเมาส์กับยางลบมาวางไว้ที่พื้นหลังขาวๆ แล้วก็คลิกไปหนึ่งครั้ง มันก็จะทำการเจาะพื้นหลังให้เราเรียบร้อย แล้วงานเจาะงานประเภทนี้เราก็จะสามารถเอารูปนี้ไปวางไว้พื้นหลังไหนๆก็ได้อย่างสวยงาม ข้อดีของมันก็คือยังไงเดี๋ยวเราไปชมกัน เราจะไม่อธิบายมาก ยกตัวอย่างเช่น ผมมีรูปภาพมาหนึ่งรูป สมมุติเป็นรูปนี้ก็แล้วกัน ผมก็นำรูปนี้มาวาง แล้วผม สมมุติผมยังไม่ได้เจาะ สมมุติผมยังไม่มีการเจาะใดๆทั้งสิ้น ขอย้อนกลับไปก่อน สมมุติผมยังไม่มีการเจาะใดๆทั้งสิ้น ผมจะลองก๊อปไปก่อน ผมจะดูให้ดูข้อแตกต่าง เวลาเราเอารูปนี้ก๊อปมาวางนี้มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ มันจะเกิด ความไม่สวยงามใช่ไหม แต่เมื่อไหร่ ที่ผมเจาะรูปนี้ขึ้นมาแล้ว แต่เมื่อไหร่ที่ผมเจาะรูปนี้แล้วปั๊บ ผมนำงานนี้มาวาง ในนี้ มันก็จะเกิด มิติแล้วก็ความสวยงามขึ้นมา นี่ไงครับ นี่คือวิธีการเจาะ มันต้องใช้ใน Photoshop ส่วนมากจะเจาะในพื้นหลังที่มันเป็นสีเนื้อเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นสีขาว ไม่จำเป็นต้องเป็นสีขาวอย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นสีแดง สีชมพูอะไรก็ได้ อะไรก็ตามที่เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เราก็สามารถที่จะเจาะมันได้ แค่นี้ครับ แล้วก็ ต่อไปวิธีการเซฟ พอเราเจาะอย่างนี้แล้ว เราไปเซฟเป็น JPEG ไม่ได้นะ เพราะ JPEG มันจะสร้างเป็นพื้นหลังสีขาวให้อัตโนมัติ เราต้องไปเซฟเป็น PNG วิธีการเซฟเป็น PNG เราทำยังไง ไปที่ไฟล์นะครับ <coughs> ขออภัย ไปที่ไฟล์แล้วก็ Save as Save as เป็น PNG ทำยังไงบ้าง ก็ เปลี่ยนนามเปลี่ยนชื่อก่อน แล้วก็เลือกนามสกุล format เป็น PNG อยู่ตรงนี้ครับ png.png หลังจากนั้นกด save มันก็จะถามว่า ใน Option PNG จะเอารูปแบบไหน กดไปเลยครับ กดโอเคไปเลย เอาตามนี้เลย แล้วก็เรามาดูที่รูปภาพของเรา ดับเบิลคลิกดู เห็นไหมครับ พื้นหลังโปร่งแล้ว นี่คือวิธีการ เจาะพื้นหลังง่ายๆ แล้วก็วิธีการ save ง่ายๆ แล้ว ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องเรา เพราะเราจะป้อนพื้นฐานกันง่ายๆ ไปอย่างนี้ทุกๆ ครั้งนะครับ ทุกๆอาทิตย์เลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเรากับ BStudio Thailand ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน